หากพูดถึงเป้าหมายสู่ความสำเร็จในชีวิต การออกแบบความสำเร็จและสร้างแรงบันดาลใจ นับเป็นกุญแจสำคัญ ซึ่งคุณสามารถกำหนดและหาวิธีการไปให้ถึงเป้าหมายได้ ครูมนขอแนะนำ 10 เทคนิคที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อเป็นแรงผลักดันให้คุณพร้อมพิชิตความสำเร็จในชีวิต ได้แบบไม่ทันรู้ตัว ข้อ 1 ต้องมีเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน โดยเริ่มต้นก่อนที่คุณจะพิชิตเป้าหมายนั้น คุณต้องรู้ก่อนว่าเป้าหมายของคุณนั้นคืออะไร การวางแผน การวางเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้รู้ว่าคุณต้องการจะเป็นอะไรสำหรับผู้ที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ก็เหมือนคนที่ไม่มีแรงผลักดัน ขาดแรงจูงใจ และไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต 2. เขียนเป้าหมายเพื่อให้เกิดภาพที่ชัดเจน การสร้างภาพในฝันที่ตนเองต้องการอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะตอนก่อนเข้านอน ในโลกนี้มีกฎแห่งแรงดึงดูด หากคุณหมกมุ่นครุ่นคิดเรื่องใดเป็นประจำ คุณมักจะได้สิ่งนั้น ดังนั้นวิธีง่ายๆคือ จงคิดถึงมัน ฝันถึงมัน จงจินตนาการถึงเป้าหมายของคุณบ่อยๆ แล้วชีวิตของคุณก็จะเดินทางไปสู่เป้าหมายหรือความฝันของตนเองได้สำเร็จในที่สุด 3. การอ่านหนังสือดีๆ หนังสือที่ดีสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ โดยเฉพาะกับบางคน ผู้นำของประเทศหลายคนทั้งในอดีตและปัจจุบันได้อ่านเรื่องราวของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ทางการเมือง ผู้นำประเทศเหล่านั้นจึงได้สร้างแรงบันดาลใจในตัวเองขึ้น เขาเหล่านั้นจึงเกิดความต้องการที่จะเป็นผู้นำประเทศเหมือนกับชีวประวัติของผู้นำในหนังสือบ้าง 4. การจดบันทึก บุคคลที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่จะใช้เวลาอย่างน้อย 1 ชั่วโมงต่อวัน ในการคิดในการจดบันทึก จะช่วยให้คุณจำสิ่งต่างๆนั้นได้ดีขึ้นหลายเท่า นอกจากนี้คุณยังสามารถจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ เช่น ความสำเร็จ ความล้มเหลว และเรื่องราวเหล่านี้ สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณได้เมื่อคุณได้ย้อนกลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่ง 5. แบบอย่างหรือบุคคลต้นแบบ โดยเฉพาะบุคคลที่ประสบความสำเร็จ หรือบุคคลที่คุณอยากจะมีชีวิตแบบเขา ก็เป็นอีกทางหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจขึ้นภายในตัวเอง ศึกษาว่าเขามีแนวคิด แนวปฏิบัติอย่างไรจึงประสบความสำเร็จ เราก็สามารถนำเอามาสร้างแรงบันดาลใจเพื่อเป็นต้นแบบสู่ความสำเร็จของเราได้ 6. การรู้จักบริหารเวลาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและชาญฉลาด ทุกคนในโลกล้วนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่าๆกัน แต่สิ่งที่ทำแตกต่างกันคือ ใครใช้เวลาที่มีอยู่นั้นได้คุ้มค่ากว่ากัน การทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับเป้าหมายของคุณ ตระหนักได้ตามนี้จะทำให้คุณรู้ว่าควรมุ่งมั่นต่อเป้าหมายของตน และการดำเนินชีวิตได้ดีขึ้น 7. ความผิดพลาดเป็นบทเรียน ความผิดพลาดไม่ได้มีไว้ให้เจ็บช้ำหรือโศกเศร้าเสียใจ ทุกคนไม่สามารถห้ามการเสียใจหรือโศกเศร้าเมื่อเกิดความผิดพลาดได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เมื่อรู้ว่าผิดพลาดแล้ว ให้คิดหาสาเหตุของความผิดพลาดนั้น แล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขไม่ให้เกิดขึ้นได้อีก 8. ควรสร้างทัศนคติแบบฉันทำได้ นี่คือหนึ่งในทัศนคติที่สำคัญที่สุดในการที่จะประสบความสำเร็จ เมื่อมีโอกาสเข้ามาในชีวิตมากมาย แต่หลายคนเลือกที่จะปฏิเสธโอกาสเหล่านั้นด้วยคำว่าทำไม่ได้ ซึ่งทำให้หลายๆคนล้มเหลว เมื่อคุณคิดว่าคุณทำได้ ร่างกายทุกอย่างก็จะเกิดการตอบสนองต่อความคิดนี้ และเราจะเห็นเราสามารถทำสิ่งต่างๆได้ ซึ่งก็จะก่อให้เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้ 9. มองโลกในแง่ดี คนมองโลกในแง่ดีมักมีโอกาสดีกว่าคนอื่น เพราะเมื่อมองทุกอย่างเป็นบวกก็จะช่วยให้มีสุขภาพจิตดี ความคิดโปร่งใส และทำให้เกิดจินตนาการ และแรงบันดาลใจที่ดีเกิดขึ้นมาได้ 10. ทำสิ่งที่ไม่เคยทำ ไปในที่ที่ไม่เคยไป เมื่อไหร่ก็ตามชีวิตได้ลงมือทำ หรือได้ไปในสถานที่แปลกใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็เบื่อหน่ายอาการเหนื่อยๆมันจะหายไปในพริบตา คุณจะรู้สึกว่าชีวิตยังมีอะไรที่น่าค้นหาอีกเยอะ แล้วแรงบันดาลใจจะหลั่งไหลพรั่งพรูเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว ดังนั้นเมื่อคุณกล้าที่จะเลือกทางเดินไปข้างหน้า วางเป้าหมายให้ชัดเจนแน่วแน่ สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตจะเป็นการเรียนรู้ และเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับคุณ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จ คุณต้องเริ่มสร้างแรงบันดาลใจและวางเป้าหมายเพื่อไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ โดยเป็นนิสัยแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่ทันรู้ตัวอย่างแน่นอน